นแมวเราจอดรถให้บ่ได้ แล้วก็แล้วก็มาจอดรถให้แมวแล้วเราก็ขับรถ ขับรถไปจ้าเดี๋ยวจักหน่อยเราก็ขับรถมาหับแมว โอ้ย สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ามื้อนี้เนาะอ่าแมวออกมาหาเลาะนอกเมืองในจักหน่อยเนาะจ้าอยู่ไอ้เบอร์ลินเนาะจ้านอกเมืองเบอร์ลินเนาะก็เลยมาเจอดอกอ่าคาสโมนอีกแล้วเนาะจ้าหรือว่าดอกป๊อปปี้เนาะจ้าเนาะเดี๋ยวสิพามาเบิ่ง มันมีอันมันมีหลายหลายดอกแม่จ้าเดี๋ยวแม่บ่ฮู้ว่าจะเห็นบ่แดดมันอันนี้แม่เดี๋ยวเด้อ เป็นดอกอันนี้แม่จ้านี่ มีดอกป๊อปปี้แล้วก็ดอกอันนี้นะแม่บ่รู้จักชื่อเนาะจ้า นี่เนาะ <laughs> งาม อ่าแล้วเบิ่งต้นอันนี้ นี่เดี๋ยวเด้อ แต่ว่ามันบ่กะบ่ค่อยหลายปานใดเนาะจ้ะ เดี๋ยวพาเบิ่งดอกไม้นี่ก่อน นี่เนาะ มันคล้ายๆดอกเดซี่เนาะจ้ะแต่ว่าแม่บ่ฮู้ชื่อแท้ๆของมันเนาะคือดอกอีหยังเนาะ งามเนาะจ้ะ นี่โอ้ยงาม อืม อันนี้แม่นอีหยังนี่แม่นกฐินฝรั่งบ่นี่ <laughs> บ่แน่ใจบ่กล้าเก็บดอกเด้อจ้ะนี่เนาะโอ้ยงามเดี๋ยวเดี๋ยวแม่สิพามาเบิ่งดอกนี่เนาะจ้ะดอกดอกป๊อปปี้เนาะ ดอกป๊อปปี้ มันนั่น แมวเห็นหลายอยู่เด้อจ้ะแต่ว่า อัน แมวจอดรถบ่ได้แหม แมวจอดรถบ่ได้เนาะจ้ะ ก็เลยเนี่ย เข้ามาข้างในแล้วมัน มันจอดได้ก็เลยเออแวะมาถ่าย มาเฮ็ดวิดีโอจักหน่อยเนาะจ้ะโอ้ยระเบิ่งเนี่ย แต่ว่าตรงนี้เขาเจ้าก็กั้นไว้เด้ แต่ว่าแมวผบูเขามา โอ้ยเหยียบดอกไม้เสียดาย อย่าเชิญ <laughs> แฟนแมว แฟนแมวเพิ่นก็หาหม้องอันหม้องจอดรถมันจอดแบบว่ามัน บางหม้องมันก็จอดบ่ได้เนาะจ้ะ ข้างนอกอะที่แมวอันเนี้ย มันจอดรถบ่ได้จ้ะแต่ว่าตรงเนี้ยจอดได้แต่ว่าก็บ่ค่อยหลายเนาะแต่ว่าก็งามจ้ะงามงาม เนี่ยโอ้ยนี่ แต่ว่ามันก็มีเป็นหย่อมๆเป็นอันนี้เนาะ งามจ้ะ งาม เฮ้ย ช่วงนี้กำลังบานหลายเลยเนาะกะ เก็บวิดีโอไว้ถ้าเบิ่งจักหน่อยเนาะจ้ะ งาม อืม เขาเจ้าอั่นเฮ็ดอันเป็นรั้วกั้นแหม เขาเจ้าเฮ็ดไอ้มันสิมีรั้วกั้นเนาะจ้ะ แต่ว่าหม้องนี้มันบ่มีรั้ว แมวก็เลยหมุนเข้ามาได้งาม งามจ้ะ เนี่ยแมวบ่แน่ใจว่าอันเนี้ยมันผักเกษตรฝรั่งผักกฐินฝรั่งบ่นี่ <laughs> นี่เนาะ บ่กล้าเก็บดอกจ้ะแต่ว่าดอกดอกมันเป็นสีม่วงๆแบบนี้เนาะ อืม อืม แต่งตัวอย่างงามใส่เดทอย่างดีจ้ะพี่น้องเอ้ยมาหมุนป่า ใส่เดทอย่างดี อืมงามนะจ้ะงามงาม เสียงอัน ผึ้งก็บินมิ่งมิ่งมิ่งอยู่ <laughs> มาตอมไอ้ดอกไม้นะจ๊ะ อืมโอ้ยงาม บรรยากาศก็ดีคัก อันนี้เนาะจ้ะแฟนแมวเราจอดรถบ่ได้บ่ได้บ่ได้เนาะนี่แล้วเบิ่งอุ้ยงาม นี่เนาะจ้ะงามโอ้ย อืม ป๊อปปี้อะแม่บ่แน่ใจว่ามันมีจักสีเนาะจ้ะแล้วเบิ่งสีนี่ อืม สีนี่แต่ส่วนมากสิเห็นเป็นสีแดงเนาะจ้ะที่หลายเนาะป๊อปปี้ อืม งามแห้งจ้ะ นู้นยาวไปถึงนู่น เป็นยาวเลยเนาะจ้ะ นู่น ตอนเนี้ยฟ้ามันมืด ฟ้าเหมือนฝนสิตกเนาะจ้ะ <laughs> ก็เลยมืดมืดหน่อยๆนึงเนาะ อันนี้ก็นู่นไปถึงนู่นเนาะจ้ะ งามจ้ะ งามงาม โอ้นู่น ยาวเลย ดอกป๊อปปี้เนาะจ้ะ ในภาษาเยอรมันกะ ดอกคัสโมนเนาะจ้ะ แดดหายแล้วบ่ฮู้ว่าภาพจะงามบ่ เนาะ งามจ้ะ มันอาจจะเสียงดังแน่เนาะจ้ะเพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นขางทางเนาะ เป็นขางทาง <laughs> รถผ่านไปผ่านมาเนาะจ้ะ แล้วก็แบบว่า แฟนแมวเราจอดรถบ่ได้เนาะ แฟนแมวเราจอดรถให้บ่ได้ แล้วก็แล้วก็มาจอดรถให้แมวแล้วเราก็ขับรถ ขับรถไปจ้ะเดี๋ยวจักหน่อยเราก็ขับรถมาหับแมว <laughs> งามเนาะจ้ะงามงามงาม สำหรับคนที่มักดอกไม้อะเนาะ แมวน่ะมักดอกไม้ เฮ้ยแล้วเบิ่ง อุ้ยเหมือดแน่เด้อเห็นบ่น้อเนาะ จี้ งามจ้ะงามงาม อืม เห็นนะ ยางยากในจังน้อยมันหก นี่เนาะจ้ะมันเป็นขางทางแบบเนี้ยเนี่ย ตรงนี้ถนนเนาะ แล้ว บ่สามารถจอดรถได้จ้า <laughs> เนี่ย อืม แดดไปหมดแล้ว ฝนกำลังมาจ้ะ แล้วเบิ่งเนี่ยโอ้ยงาม งาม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  อืม ผึ่งเนาะจ้ะมีฮอดผึ่ง มานี่เนาะ อืม นี่ ช่วงนี้กำลังบานงามจ้ะ นี่เนาะก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะ งาม นี่เนาะจ้ะเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวหาหม่องอันนี้ก่อน นี่เนาะ โอ้ยเห็นบ่ดอกนี่เนาะจ้ะ กะคลิปวิดีโอนี้เนาะจ้ะผู้ใดมักคลิปวิดีโอของแมวเนาะแมวก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะจ้ะแล้วก็ฝากกดติดตามช่องเนาะ เพื่อสิเป็นกำลังใจที่สิเฮ็ดคลิปต่อๆไป มื้อนี้ไปแล้วจ้ะขอบคุณสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมวิดีโอของแมวจ้า